รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คนไทยทุกคน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการภาษาอังกฤษ ที่จะทำให้ชีวิตการทำงานง่ายขึ้น เพียงแค่คุณเข้าใจและใช้มันได้อย่างถูกต้อง กับรายการ Yes I can do it เพราะฉันอยากรู้ภาษาอังกฤษ
ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่มีความสำคัญมาก เพราะไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็ตาม ถ้าคุณมีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษและสามารถใช้ได้อย่างถูกต้องแล้วแล้วก็ รับรองว่าชีวิตการทำงานของคุณจะดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อแน่นอนค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กับตัวแทนของคนไทยในอาชีพพนักงานให้บริการในร้านอาหาร ที่ต้องการใช้ภาษาอังกฤษให้ดี ถูกต้องและชัดเจน มาร่วมฝึกฝนภาษาอังกฤษ และวัดพื้นฐานความรู้ด้านภาษาอังกฤษไปกับ Yes I can do it เพราะฉันอยากรู้ภาษาอังกฤษ ถ้าพร้อมกันแล้วไปพบกับพวกเขาทั้ง 3 คนได้เลยค่ะ คุณโดนัท คุณบูม และคุณนอนค่ะ
คนแรกน้องโดนัท สาวช่างฝันจากแดนอีสาน ตั้งใจไว้ว่าจะโกอินเตอร์ เลยทำให้เธอใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างไม่เขินอาย เจอชาวต่างชาติเมื่อไหร่ ขอให้บอกโดนัทพร้อมจัดเต็ม
Come on, baby.
คนที่สองคุณบูม เคยทำงานในร้านอาหารต่างประเทศกว่า 4 ปี พูดภาษาอังกฤษได้ดีเยี่ยม ระดับพรีเมียมเกรด A เจอลูกค้าชาวต่างชาติเมื่อไหร่ หัวใจเต้นรัว เพราะกลัวไม่ได้ speak English ให้ชีวิต chic cool
ว้าว
คนที่ 3 คุณออน พนักงานสาวหน้าหวานในร้านกาแฟและเบเกอรี่ ประสบการณ์ทำงานมามากกว่า 2 ปี ยังพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เลยทำให้วันนี้หยุดชงชากาแฟ มาแก้การออกเสียงกับเรา
เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยคงจะพร้อมกันแล้วนะคะ ที่จะไปฝึกออกเสียงสำเนียงภาษาอังกฤษให้ถูกต้องและชัดเจนกัน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ กับ Yes I can do it เพราะฉันอยากรู้ภาษาอังกฤษ
แบบฝึกหัดภาษาอังกฤษที่จะทำให้ Speak English ได้ดีขึ้นของเราในวันนี้ ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 3 ท่าน จะได้รับประโยคคำถาม และได้ประโยคคำตอบที่เป็นตัวเลือกภาษาอังกฤษ ใครเลือกได้ถูก ออกเสียงชัด รับคะแนนไปเลย สัปดาห์สุดท้ายของการแข่งขัน ผู้ที่มีคะแนนสะสมมากที่สุด จะได้เป็น The Winner ประจำรายการ Yes I Can Do It เพราะฉันอยากรู้ภาษาอังกฤษ รับถ้วยรางวัลชนะเลิศของเราไปครอบครอง
การที่เราจะออกเสียงสำเนียงภาษาอังกฤษให้ถูกต้องและชัดเจนนั้น เราจะต้องมีผู้ช่วยที่เป็นเจ้าของภาษามาค่ะ วันนี้ขอเชิญคุณสตีเฟน โทมัสค่ะ
สตีฟ ชาวต่างชาติเจ้าของภาษา อยู่เมืองไทยมามากกว่า 10 ปี ภาษาไทยก็ดี ภาษาอังกฤษก็สุดยอด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะส้มตำที่ฝากซื้อไป
โอ้
ปูปลาร้า
โอ้ยลืมแล้ว
อยู่ไหนคะ
แต่
แอบกินหรือเปล่าคะ
ไม่ได้กินเอง
<laughs> มองหน้าค่ะสบตา
ว้าไม่ เป็นไง โอ้ดูสวยสวย
ไม่ได้ค่ะ ทางนี้ค่ะเห็นไหม
เอ้า ก็ยังสวย
เป็นยังไงบ้างคะ
โอเค โอเคสบายดีไหม
โอเคใช่ สบายดีค่ะทักทายหน่อยไหมคะ
โอเค
ผู้เข้าแข่งขันของเรา
Are you ready?
Yes.
Yes.
เอาละค่ะสำหรับคำถามข้อที่1นะคะ ในฐานะพนักงานบริการ ถ้าคุณต้องการถามลูกค้าว่าต้องการจะนั่งตรงไหน คุณจะถามลูกค้าว่าอย่างไร ระหว่าง
Where would you like to sit? Where would you like to sit?
หรือ
Where are you going to sit? Where are you going to sit?
มีคำตอบในใจกันแล้วนะคะ ขอคุณโดนัทตอบเป็นคนแรกค่ะ
ตอบข้อ B ค่ะ
ค่ะ
Where are you going to sit? Where are you going to sit?
คุณบูมค่ะ
ผมเลือกข้อ A ครับ
ค่ะข้อ A ค่ะ
Where would you like to sit?
ค่ะ และคนสุดท้ายของเราอย่ายอมแพ้กันนะคะ คุณออน
ค่ะข้อ A ค่ะ
ค่ะ
Where would you like to sit?
เอาละค่ะ งั้นเราไปดูคำตอบกัน คำตอบว่าไงคะ
Where would you like to sit? Where would you like to sit?
แปลว่าคุณต้องการจะนั่งตรงไหนครับ ส่วนอีกประโยคคือ Where are you going to sit? แปลว่าคุณจะนั่งตรงไหนครับ จริงๆแล้วมันเหมือนกันใช่ไหมคะ
แต่ว่าชาวต่างชาติเขาชินเวลาเขาเข้าร้านอาหาร
ค่ะ
มีใครที่จะนำเขาไปที่โต๊ะไม่ได้ไปเอง
ไม่ได้เดินเข้าไปเองเหมือน
ที่เมืองไทยเวลาเราเข้าร้านเราไปนั่งเอง แต่ว่าที่ร้านอาหารต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเข้าร้านอาหารมีใครที่จะพาคนไปนั่งที่นี่ที่นู่น
อาจจะเป็นที่ที่เขาจองเอาไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยจะมีคนพาไปอ๋อ
อืม และอาจจะถามเขาว่าก็โอ้อยากจะนั่งที่ไหนดี เพราะว่าอาจจะนั่งติดกับหน้าต่างหรือไกลๆเปียโน
ค่ะ ใช่
อะไรเงี้ย
ให้เขาได้เลือกใช่ไหมคะ
อืมครับผม
โอเคคำถามที่2ค่ะในฐานะพนักงานบริการถ้าคุณต้องการถามลูกค้าว่าคุณชอบอาหารประเภทไหนครับคุณจะถามลูกค้าว่าอย่างไรระหว่าง
Do you like food? Do you like food?
หรือ
What kind of food do you like? What kind of food do you like?
ขอคุณบูมตอบเป็นคนแรกเลยค่ะ
ขอโทษครับ อาการหลุดนิดหน่อยฮะ
มีอะไรในใจไหมคะ เราคุยกันได้ค่ะ
ก็ ถ้าเอาฮาผมก็ตอบ A ครับ Do you like food? Do you like food? ก็คือแบบชอบอาหารป่ะ ก็ถ้าไม่ชอบอาหารก็แนะนำเครื่องดื่มไปฮะเผื่อเขาจะสั่งไม่ใช่นะครับ ตอบ B ครับ What kind of food do you like?
อ้าว
What kind of food do you like? เพราะว่าเราจะได้แนะนำเมนูได้เพิ่มเติมครับผม
คุณออนค่ะ ตอบข้อไหนดีคะ
ค่ะตอบข้อ B ค่ะ What kind of food do you like?
และสุดท้ายคุณโดนัทค่ะ ตอบข้อไหนคะ
ตอบข้อ B ค่ะ What kind of food do you like?
งั้นเราไปดูคำเฉลยกันเลยค่ะ คุณสตีฟ
What kind of food do you like?
แปลว่าคุณชอบอาหารประเภทไหนครับ ส่วนอีกประโยคนึงก็คือ Do you like food? แปลว่าคุณชอบกินอาหารไหม จะดูงงๆนะคะ ใครจะไม่ชอบกินอาหารบ้าง หรือเปล่า
ไม่รู้ผมไม่รู้ที่เมืองไทยไม่มี
<laughs> ที่เมืองไทยไม่มี
คนกิน24ชั่วโมง
กิน 24 ชั่วโมง เปิดทุก
อืม
24 ชั่วโมง
ใช่เป็นเหตุผลที่ผมชอบเมืองไทย
<laughs> ชอบเหมือนกันค่ะ
เออ
ค่ะ คำถามข้อที่ 3 ค่ะ ถ้าคุณต้องการบอกลูกค้าว่าที่ร้านมีอาหารอร่อยหลายเมนู คุณจะสั่งเมนูไหนดีครับ คุณจะบอกลูกค้าว่าอย่างไรระหว่าง
We have many delicious dishes. Which would you like? We have many delicious dishes. Which would you like?
หรือ
We have a lot of delicious food. What do you want? We have a lot of delicious food. What do you want?
ขอคุณออน ตอบเป็นคนแรกค่ะ
ค่ะ ตอบข้อ A ค่ะ We have many delicious dishes. Which would you like?
ต่อมาเป็นคุณโดนัทค่ะ
ขอตอบข้อ A เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
We have many delicious dishes. Which would you like?
สุดท้ายหนุ่มหล่อของเราค่ะ คุณบูมค่ะ
ข้อ A ครับผม
ค่ะเอค่ะ
We have many delicious dishes. Which would you like?
และสำหรับคำตอบในข้อนี้ก็คือ
We have many delicious dishes. Which would you like? We have many delicious dishes. Which would you like?
แปลว่าที่ร้านมีอาหารอร่อยหลายเมนู คุณจะสั่งเมนูไหนดีครับ ส่วนอีกประโยค We have a lot of delicious food. What do you want? แปลว่าเรามีอาหารอร่อยๆหลายเมนู จะรับอะไรดีครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดาวรู้สึกว่าประโยค2ประโยคเนี่ยคือมันมีความหมายเหมือนกัน แต่มันขึ้นอยู่กับการใช้ในสถานการณ์ใช่ไหมคะ แล้วก็เพิ่มความสุภาพให้กับประโยค
ใช่ครับ
เข้าสู่คำถามที่ 4 กันแล้วนะคะ คำถามที่ 4 มีอยู่ว่า ในฐานะพนักงานบริการ ถ้าลูกค้าบอกคุณว่า
This is not what I ordered. This is not what I ordered.
นี่ไม่ใช่เมนูที่ฉันสั่งนะ คุณจะบอกลูกค้าว่าอย่างไร ระหว่าง
I'm so sorry, I will change it for you. Please wait a moment. I'm so sorry, I will change it for you. Please wait a moment.
หรือ
Sorry, would you like a new dish? Sorry, would you like a new dish?
คุณบูมตอบเป็นคนแรกค่ะ
เอ้าผมคนแรกเลยเหรอครับ
ค่ะ <laughs> ดูหน้าตาพร้อมที่สุดค่ะ
บอกว่าพร้อมแต่จริงแล้วไม่พร้อม
<laughs> ข้อ A ครับผม
ค่ะ
I'm so sorry. I will change it for you. Please wait a moment.
คนที่สองค่ะ ขอเชิญคุณออนตอบค่ะค่ะขอทวนประโยคค่ะ
ค่ะคนข้อ A ค่ะ I'm so sorry I will change it for you. Please wait a moment.
เอาละค่ะ คนสุดท้ายของเรา
ก็ขอตอบข้อ A ค่ะ
ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ
I'm so sorry. I will change it for you. Please wait a moment.
เอาละค่ะงั้นเราไปดูคำตอบกันเลยค่ะ คุณซีว่ายังไงคะ
I'm so sorry, I will change it for you. Please wait a moment. I'm so sorry, I will change it for you. Please wait a moment.
แปลว่าขอโทษจริงๆครับ ผมจะแก้ไขให้ กรุณารอสักครู่ครับ ส่วนอีกประโยคนึงนะคะ Sorry, would you like a new dish? แปลว่าขอโทษครับ ผมเอาเมนูใหม่ให้คุณได้ครับ และคำถามสุดท้ายของเราค่ะ ในฐานะพนักงานบริการ ถ้าลูกค้าบอกคุณว่า
I have been waiting for a long time. I have been waiting for a long time.
ฉันรออาหารนานมากแล้วนะ คุณจะบอกลูกค้าว่าอย่างไร ระหว่าง
I apologize for keeping you waiting. I will see if I can hurry the order up. I apologize for keeping you waiting. I will see if I can hurry the order up.
หรือ
Wait a moment, please. Wait a moment, please.
ขอเชิญคุณนอนตอบเป็นคนแรกเลยค่ะ
ค่ะ ตอบข้อ B ค่ะ
ค่ะ
Wait a moment, please.
คนต่อมาค่ะ ขอเป็นคุณโดนัทค่ะ
ขอตอบข้อ A ค่ะ
ค่ะ
I apologize for keeping you waiting. I will see if I can hurry the order up.
เชิญค่ะ คุณบูมค่ะ
ต้องข้อ A ครับผม
เป็นข้อเอขอทวนค่ะ
I apologize for keeping you waiting. I will see if I can hurry the order up.
เอาละค่ะ งั้นเราไปพบกับคำตอบเลยค่ะ คุณสตีฟข้อสุดท้ายว่ายังไงคะ
I apologize for keeping you waiting. I will see if I can hurry the order up. I apologize for keeping you waiting. I will see if I can hurry the order up.
สำหรับประโยคนี้นะคะ แปลว่าขอโทษครับที่ให้รอนาน ผมจะไปเร่งให้นะครับ ส่วนอีกประโยคนึงก็คือ Wait a moment please แปลว่า รอสักครู่ครับ สรุปคะแนนนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณโดนัทมีอยู่ 12 คะแนนค่ะ คุณบูม 15 คะแนนค่ะ และคุณออน 11 คะแนนค่ะ และแน่นอนนะคะว่าวันนี้คุณบูมยังคงมีคะแนนนำเป็นอันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณบูมจะเป็นคนนำเราออกเสียงสำเนียงภาษาอังกฤษอย่างชัดเจนค่ะ พลาดไม่ได้ค่ะ กับรายการ Yes I can do it เพราะฉันอยากรู้ภาษาอังกฤษ
ผ่านไปแล้วหนึ่งแบบฝึกหัดนะครับ ในการตอบคำถามเพื่อฝึก Speak English ในแบบฝึกหัดที่ 2 นี้ ผู้ร่วมรายการจะได้รับการเทรนให้ออกเสียงชัดเจน ถูกต้องจากเจ้าของภาษา ขอบอกเลยนะครับว่าแบบฝึกหัดนี้ ใครอยากออกเสียงชัด ใช้สำเนียงถูก อย่ารอช้าครับ มาร่วมฝึกออกเสียงไปพร้อมๆกันได้เลย
กลับมาสนุกแบบมีความรู้กันอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ 2 ของรายการ Yes I can do it เพราะฉันอยากรู้ภาษาอังกฤษ และในช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงฝึกฝนสำเนียงออกเสียงภาษาอังกฤษให้ถูกต้องและชัดเจน ถ้าพร้อมแล้ว มาออกเสียงกับประโยคที่ 1 กันเลยค่ะ ประโยคที่ 1 ถ้าคุณต้องการถามลูกค้าว่า อยากนั่งตรงไหนครับ คุณจะถามลูกค้าว่า
Where would you like to sit? Where would you like to sit?
แปลว่า คุณต้องการจะนั่งตรงไหนครับ ขอเชิญคุณบูมเป็นคนนำออกเสียงคนแรกค่ะ
Where would you like to sit?
Perfect แล้ว
Perfect แล้ว
ผ่านแล้ว
สังเกตนะคะว่าคำลงท้ายตัว T
ครับ
ตัว K คุณบูมเนี่ยจะเก็บหมดเลย
ใช่ครับใช่
ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะ
ครับครับ
สองคนห้ามน้อยหน้านะคะ สาวๆ เราต้องห้ามยอมนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
นับให้นะคะ
ค่ะ
1 2 3
Where would you like to sit?
Where would you like to sit?
สวยงามสวยงาม
Where?
ผมอยากจะนั่งตรงนี้
ค่ะ ไม่ได้ค่ะคุณต้องยืนข้างดิฉันค่ะ
ไม่ได้เหรอ
คุณจะไปไหนไม่ได้ค่ะ
อ้าว
คุณเป็นพิธีกรเราต้องอยู่คู่กันอย่าทิ้งกันนะคะขอ
อ้าว เวรกรรมผม
เวรกรรมเหรอ สติ เอาละค่ะ ขอออกเสียงพร้อมกันทั้ง 3 คนเลยได้ไหมคะ
Where would you like to sit?
Where would you like to sit?
เอาละค่ะสำหรับประโยคต่อไปนะคะ ประโยคที่ 2 ค่ะ ถ้าคุณต้องการถามลูกค้าว่าคุณชอบอาหารประเภทไหนครับ คุณจะต้องพูดกับลูกค้าว่า
What kind of food do you like? What kind of food do you like?
แปลว่าคุณชอบอาหารประเภทไหนครับ คุณบูมเชิญค่ะ
What kind of food do you like?
ไม่มีคอมเมนต์นะคะ
ไม่มีครับไม่มี
งั้นขอผ่านนะคะ
ผ่านแล้ว
สองสาวคะ
What kind of food do you like?
Like
Like
เมื่อกี้ออกชัดมากค่ะ ขอฟังเสียงเพราะๆทั้ง3คนเลยได้ไหมคะ
What kind of food do you like?
What kind of food do you like?
Very good. โอเคค่ะ งั้นเราไปที่ประโยคที่ 3 กันเลยค่ะ ที่ร้านมีอาหารอร่อยหลายเมนู คุณจะสั่งเมนูไหนดีครับ คุณจะต้องพูดกับลูกค้าว่า
We have many delicious dishes. Which would you like? We have many delicious dishes. Which would you like?
อาจจะยาวหน่อยนะคะ ประโยคนี้แปลว่า ร้านมีอาหารอร่อยหลายเมนู คุณจะสั่งเมนูไหนดีครับ
We have many delicious dishes. Which would you like?
สวยงามนะคะ ไม่มีอะไรคอมเมนต์นะคะ
ไม่มีครับไม่มี
ผ่านค่ะ สาวๆคะ
We have many delicious dishes. Which would you like?
Which
Which?
เลือกคำสำคัญที่จะพูดเน้นขึ้น We have many delicious dishes. Which would you like?
เอาละค่ะ ยังไงขอ 3 คนพร้อมกันเลยค่ะ
We have many delicious dishes. Which would you like?
คุณครูว่าไงคะ
ดีเลย
ดีเลยนะคะ เอาละค่ะ เข้าสู่ประโยคที่ 4 กันแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าบอกคุณว่า
This is not what I ordered. This is not what I ordered.
นี่ไม่ใช่เมนูที่ฉันสั่งนะ คุณต้องบอกกับลูกค้าว่า
I'm so sorry. I will change it for you. Please wait a moment. I'm so sorry. I will change it for you. Please wait a moment.
แปลว่า ขอโทษจริง ๆ นะครับ ผมจะแก้ไขให้กรุณารอสักครู่นะครับ
I'm so sorry. I will change it for you. Please wait a moment.
ผมจะวางละเอียดนิดหน่อย
ค่ะ
จะพูดว่า I'm so sorry. I will change it for you. เมื่อกี้คุณพูด you name เข้าใจแนวคิดนั้น เพราะว่าอยากจะให้ลูกค้าคิดว่าเขาสำคัญ แต่ฟังดูแปลกไปหน่อยแต่คิดว่า I will change it for you จะดีกว่า
สาวๆได้ยินกันแล้วนะจ๊ะ ว่ายังไง ลองนะคะ
I'm so sorry. I will change it for you. Please wait a moment.
เพราะเพราะ
งั้นขอเพราะๆทั้ง 3 คนรวมกันได้ไหมคะ
I'm so sorry. I will change it for you. Please wait a moment.
ผมจะกลับมาร้านอาหารนี้แน่นอน
แน่นอน เชิญชวนใช่ไหมคะน่ามานั่งนะคะ โอเคค่ะ และประโยคสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ประโยคที่ 5 ถ้าลูกค้าบอกคุณว่า
I have been waiting for a long time. I have been waiting for a long time.
ผมรออาหารนานมากแล้วนะ คุณจะต้องบอกกับลูกค้าว่า
I apologize for keeping you waiting. I will see if I can hurry the order up.
I apologize for keeping you waiting. I will see if I can hurry the order up.
แปลว่า ขอโทษครับที่ให้รอนาน ผมจะไปเร่งให้นะครับ พี่ใหญ่คนแรกของเราคุณบูมเชิญค่ะ
I apologize for keeping you waiting. I will see if I can hurry the order up.
เดี๋ยวเรามาดูสองสาวกันดีกว่าค่ะ
I apologize for keeping you waiting. I will see if I can hurry the order up.
ขอฟังเสียงเพราะๆทั้ง 3 ท่านพร้อมกันในประโยคสุดท้ายได้ไหมคะ
I apologize for keeping you waiting. I will see if I can hurry the order up.
โอเค ประโยคนี้ยากมาก ประโยคนี้ยากผมรู้ แต่ว่าประโยคแบบนี้เป็นประโยคที่เวลากลับบ้านอาจจะฝึกประโยคนี้พอจะจำได้แน่นอนนะเขาพูดหลายครั้งแล้ว
วันนี้ได้ความรู้เยอะแยะแน่นมากเลยค่ะ แน่นไหมคะ
แน่นมาก
คุณครูของเราในวันนี้ โอ้โห ให้ความรู้ขอบคุณมาก ๆ ค่ะคุณสตีฟวันนี้
ขอบคุณมาก สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ ช่วงต่อไปนะคะ เรามีเทคนิคการใช้ภาษาอังกฤษอย่างง่าย ๆ จากเจ้าของภาษาครูเควินฟิลิปค่ะ ที่จะสามารถให้เรานำประโยคเหล่านี้ไปใช้ในสถานการณ์จริงได้ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปพบกับครูเควินได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับคุณครูเควินนะครับ ครั้งที่แล้วเราได้ฝึกคำศัพท์สำหรับพนักงานบริการในร้านอาหารนะครับ วันนี้เราจะเรียนคำศัพท์เพิ่มเติมนะครับแล้วประโยคแรกที่เราควรรู้คือ Where would you like to sit? Where would you like to sit? อยากจะนั่งตรงไหนนะครับ Where would you like to sit? ลูกค้าอาจจะพูด I would like to sit in that corner. ผมอยากจะนั่งตรงมุมนะครับ ประโยคที่สองที่เราควรรู้นะครับ คือ Could you recommend any dishes? Could you recommend any dishes? พยายามออกเสียงของ es ด้วยนะครับ Dishes, dishes. Could you recommend any dishes? คุณมีเมนูแนะนำไหมครับ ถ้าลูกค้าถามอย่างนี้นะครับ พนักงานอาจจะถาม What kind of food do you like? What kind ประเภทไหนนะครับ What kind of food do you like? คุณชอบอาหารประเภทไหนครับ ลูกค้าอาจจะพูด I like spicy food. ผมชอบกินอาหารเผ็ดนะครับ I like spicy food. บางครั้งนะครับ ทุกอย่างไม่เรียบร้อยแล้วลูกค้าจะไม่พอใจนะครับ บางครั้งลูกค้าจะบ่นนะครับ แล้วเขาจะบ่นยังไงนะครับ เขาจะพูดอะไร บางครั้งเขาจะพูด I have been waiting for a long time. I have been waiting for a long time. โอ้โห ผมรอนานแล้วนะครับ รอนานมากเลย โอเค แล้วเราต้องตอบยังไงนะครับ I apologize for keeping you waiting. ขอโทษที่ทำให้คุณรอนานนะครับ บางครั้งลูกค้าก็ยังไม่พอใจนะครับ แล้วเขาก็โอเค โอเค โอเค How long will it take? How long will it take? ต้องรอนานแค่ไหนนะครับ โอเค เราต้องพูด It will take about 10 minutes. ประมาณ 10 นาทีนะครับ About 10 minutes. บางครั้งเราต้องเปลี่ยนอาหารให้ลูกค้านะครับ เราต้องพูดยังไง I am sorry, I will correct it for you. Correct แก้ไขนะครับ I will correct it for you. ขอโทษจริงๆนะครับ ผมจะแก้ไขให้นะครับ I am sorry, I will correct it for you. อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณจำ apologize ไม่ได้ ไม่มีปัญหา ชาวต่างชาติจะเข้าใจคุณ แค่พูด I am sorry แต่ถ้าคุณจำ apologize ได้จะดูสุดยอดนะครับ อย่ายอมแพ้นะครับ สู้ๆ keep fighting นะครับ Yeah.
ขอขอบคุณความรู้ดีๆ จากครูเควินฟิลิปมากเลยนะคะ ทุกคนได้ดูกันแล้วเนี่ยอย่าลืมเอาไปฝึกใช้และทำตามนะคะ เพื่อที่เราจะได้ใช้ในสถานการณ์จริงได้ค่ะ และแบบฝึกหัดความรู้ดีๆ เหล่านี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Yes I can do it เพราะฉันอยากรู้ภาษาอังกฤษสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ในสัปดาห์หน้า พบกับตัวแทนของพนักงานบริการในร้านอาหารที่มาฝึกออกเสียงสำเนียงภาษาอังกฤษ จะพิชิตโจทย์ในการออกเสียงกับประโยคเหล่านี้ไปได้หรือไม่
Is our dessert on its way?
ร่วมลุ้นและฝึกออกเสียงไปด้วยกับเรา Yes I can do it เพราะฉันอยากรู้ภาษาอังกฤษ